รุนไปกินไป
สวัสดีครับ ผม นายอดิศักดิ์เสนสมเอียดครับตำแหน่งกองหลังครับ
สวัสดีครับผมชาคอนเวลาคังครับตำแหน่งผู้รักษาประตูครับ
วันนี้ มาพบกับพวกเราทั้งสองคนที่ร้านบังบ่าวสาขาประตูลอดครับ เป็นร้านเก่าร้านแก่ของชาวนครศรีครับ เปิดมาได้ประมาณ 30 ปีแล้วครับ หวังว่าทุกคนจะรู้จักกันนะครับ
มาแนะนำรายการอาหารกันครับ มาที่เมนูแรกนะครับ ข้าวมันไก่ครับข้าวมันไก่ อันนี้ ทุกคนก็น่าจะเคยกินนะครับ แล้วก็
อันนี้ก็ข้าวผัดเนื้อแดงครับผม signature ของร้านหน่อยครับ แล้วก็มี ข้าวมัน แกงเนื้อครับผมไข่ดาว แล้วก็มีของหวานโรตีฝอยทองครับผม โรตีฝอยทอง แล้วก็ โรตีอีกหนึ่งอย่างครับผมก็เป็น โรตีมะพร้าวอ่อนครับผมเป็นเมนูแนะนำของทางร้านครับ มาครับ อันนี้ก็เป็นอาหารอีกอย่างหนึ่งที่เป็นอาหารท้องถิ่นของชาวจังหวัดนครนะครับ อันนี้ก็เป็นข้าวมันแกงเนื้อครับผม ก็มีหลายอย่างมีทั้งข้าวมันแกงเนื้อข้าวมันแกงกุ้ง แล้วก็ข้าวมันแกงไก่ครับ แต่วันนี้ผมก็เลือกเป็นข้าวมันแกงเนื้อครับ ก็ลองมาชิมกันดูครับ เนี่ยครับหน้าตาน่ากินครับ อร่อยครับ นี่นะครับเมนูต่อไปของเราก็คือไข่ลวกครับ เราก็ กินบำรุงร่างกาย
ว้าว
ของกินประจำอยู่แล้วครับ เราก็ใส่พริกไทยลงไป คนมันก็ไป อร่อยครับ
นะครับ แล้วมาที่เมนูต่อไปครับ ของขึ้นชื่อของร้านครับ โรตีครับโรตี โรตีฝอยทองครับ จิ้มนมไปครับ จิ้มน้ำตาล หวานครับอร่อยมาก มีอย่างนึงครับของขึ้นชื่อที่ร้าน โรตีมะพร้าวอ่อน ขอมะพร้าวหน่อยครับ อันนี้มีนมอยู่แล้วครับ อร่อยมากครับ โอเคครับเดี๋ยวเราขอตัวไปกินกันก่อนนะครับผม
1 hour later.
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するの。もっともう戻れなくたって忘れないで。
รอติดตาม EP ต่อไปได้นะครับ ว่าเราจะพากันไปกินหลอยๆตามสไตล์วัยรุ่นสะพานยาวที่ไหนกันดี เดี๋ยวเจอกันครับ